วันนี้ได้เวลาย่ำนานะครับ หลังจาก เราได้ ย่ำไปสองครั้งแล้วนะ หมักไปได้ ประมาณวันนี้หกหกวันวันนี้นะ ก็ได้เวลาแล้วพอดี ย่ำแปลงอื่นๆก็หมดแล้วเออเราจะย่ำไร่ของแปลงนี้ไปคราวนี้มาดูอุปกรณ์ในการย่ำนาของผมนะ เอ่อก็คือใช้ขลุบย่ำฟาง ฟันหลอรุ่นใหม่ปลายใบแหลมคมชุดเดิมนะนะชุดที่ย่ำครั้งย่ำครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอ่ะนะครั้งนี้ย่ำครั้งที่สามก็ใช้ชุดเดิมเนี่ยนะไม่ต้องถอดออกจากรถไถเลยนะแต่มันมีอยู่ตัวหนึ่งที่เพิ่มคือมันคืออุปกรณ์ทำนาชุดเหล็กรูปเทือกชุดนี้นะ ชุดนี้มันเป็นอุปกรณ์ทำนาชุดเหล็กรูปเทือกแบบมีสองครีบนะรุ่นใหม่ล่าสุดเลยใช้เดินตามได้ด้วยนะไอ้ที่ ยืนบนเดินตามคือตรงนี้นะเนี่ยที่มันไปสามารถคล้องใช้ได้เลยนะ แล้วมันสามารถที่จะปราบนาได้ด้วยรูปเทือกได้ปราบนาได้นะชุดนี้นะ ผมเลือกเอาชุดเล็กสุดมาเลยคือแป๊บเล็ก แล้วก็สั้นสุดก็คือสี่เมตรสี่เมตรนะ ด้วยวัยที่ สูงอายุแล้วอะนะ ก็ก็พยายามถนอมถนอมกำลังนะถ้าใหญ่ๆก็ยกไม่ไหวครับผม คราวนี้มาดูอุปกรณ์ทำนา ของผมในส่วนของ ขลุบย่ำฟางฟันหลอรุ่นใหม่นะ ก็ปลายใบแหลมคมชุดเนี้ย เชื่อไหมท่านเชื่อไหมครับว่า ปีนี้เป็นปีที่สิบแล้วนะ ผมใช้มาตั้งแต่สมัยตอนที่ผมเกษียณอายุราชการอายุหกสิบนะ หกสิบแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำนามาตลอด ปีนี้เป็นปีที่สิบนะ ไอตัวเนี้ยเป็นตัวที่ต้นแบบเลยนะจากที่เป็น แรกๆเนี่ยท่านผู้ชมถ้าดูคลิปก่อนๆเนี่ย ผมจะเรียกชุดนี้ว่า ชุดย่ำฟางนะ ไม่ใช่ขลุบย่ำฟางฟันหลอเหมือนปัจจุบันนะเพราะฉะนั้นชุดย่ำฟางเมื่อก่อนเนี้ยคือเป็นชุดย่ำฟางแรกๆหรือเป็นขลุบย่ำฟางฟันหลอปัจจุบันคือตัวเดียวกันนะ คราวนี้ เรามาดูว่า ทำทำไมผมใช้มาสิบปีแล้ว นะปีนี้ปีที่สิบแล้วใช้มาเก้าปีแล้วปีนี้ปีที่สิบที่สมบูรณ์ที่สุดก็คือมาเป็น ขลุบย่ำฟาง ฟันหลอรุ่นใหม่มีปลายใบแหลมคมนี่สุดยอดแล้วนะเราจะเห็นว่าการย่ำนะย่ำสองครั้งหายหมดเลยหญ้านะ ถ้าท่านดูคลิปก่อนๆเราจะไม่เห็นหญ้าเราจะเห็นหญ้าเขียวเต็มหมดแต่นี้หญ้าไม่มีเลยด้วย ขลุบย่ำฟางฟันหลอรุ่นใหม่ปลายใบแหลมคมชุดนี้แหละครับนะผลงานของเขานี่สุดยอดจริงๆครับผมต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการย่ำนะจะย่ำก่อน ย่ำเสร็จแล้วก็จะลูบเทือกขณะที่การย่ำเนี่ยผมจะถ่ายทำให้ท่านผู้ชมดูเป็นช่วงๆกันแล้วกันเพราะว่าผมไม่มีคนถ่ายให้นะก็คือจะย่ำไปแล้วก็จะถ่ายไปจะอธิบายไปเป็นช่วงๆนะนี่คือการย่ำนาการย่ำครั้งที่สามนี่คือการย่ำนาครับนะหลังจากนั้นเราก็ชักล่องหว่านข้าวได้แล้วครับเราจะเห็นว่าการทำนาของผมเนี่ย นะในช่วงระยะเวลาสิบปีจนถึงปัจจุบันเนี่ย ผมไม่ได้ใช้อุปกรณ์ตัวอื่นมาร่วมเลยผมจะใช้ขลุบย่ำฟางนะ ฟันหลอรุ่นใหม่ปลายใบแหลมคมซึ่งเป็นปัจจุบันเป็นรุ่นนี้นะอย่างนี้มาตลอดนะนะช่วงระยะสิบ อ่าสิบปีเนี่ยนะคราวนี้ ผมจะหยุดทำนาเมื่อไหร่ เออผมตั้งใจว่าอีกเจ็ดปี ลูกชายผมเรียนจบผมจะหยุดทำนานะแต่ตอนนี้ผมขอทำไปก่อนนะอ่าตอนนี้ท่านทราบไหมครับ อ่าผมเกษียณมาสิบปีแล้วตอนนี้อายุผมเจ็ดสิบแล้วครับนะผมยังทำนาได้สบายด้วยอุปกรณ์ของผมเนี่ยนะเพราะฉะนั้นไม่ไม่ไม่มีอุปสรรคอะไรเลยในการที่อายุมากอายุน้อยนะสามารถทำได้เพียงแต่ว่าการแบกหามนะอุปกรณ์ ทำนาชุดเหล็กรูปเทือกนี้ผมจึงใช้ชุดเล็กสุดนะเพราะว่า มันกำลังมันไม่เหมือนตอน หกสิบกว่าๆนี่ผมยัง เรียกว่านั่นป๋อเลยตอนนี้อายุเจ็ดสิบแล้วพยายามถนอมหน่อยนะก็ก็พยายามหาของเล็กๆแต่จะทำไปเนี่ย อีกเจ็ดปีผมจะหยุดทำนาครับผม เก็บย่ำให้หมดนะครับอ่า เราย่ำจนพอใจแล้ว แล้วเราก็จะเอาไปติดตั้งอุปกรณ์ทำนาชุดเหล็กรูปเทือกครับผม ครับ ดูแล้ว นะเหลือเล็กๆน้อยๆอุปกรณ์ทำนาชุดเหล็กรูปเทือกอาจจะเก็บหมดครับนะเดี๋ยวลองดูว่ามันสามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนครับผม ครับเราย่ำได้ขนาดนี้แล้วนะแล้วก็โอเคแล้วนะเดี๋ยวจะเป็นหน้าที่ของอุปกรณ์ทำนาชุดเหล็กรูปเทือกชุดนี้นะเอ่อ เอ่อ ดูแล้วเราเราย่ำจากจุดเดิมจากเริ่มต้น ใช้เวลาน้อยกว่าตอนย่ำครั้งแรกนะ เพราะว่าย่ำครั้งที่สามเนี่ยดินมันเละหมดแล้วหมักตั้งห้าหกวันเนี่ยดินเละหมดแล้วนะเอ่อเดี๋ยวเราจะเอาอุปกรณ์ทำนาชุดเหล็กรูปเทือกชุดเนี้ย ตั้งโดยการหูห่วงเนี่ยเอาไปคล้องเพราะไอ้อุปกรณ์ไอ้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 ขลุบย่ำฟางฟันหลอเอ่อ ของเราเนี่ยนะไม่ว่ารุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ ก็จะมีหูขอ ขอขอขอรากนะทุกทุกทุกเครื่องไปผมจะทำให้ทุกเครื่องไปไม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ทำนาชุดเหล็กรูปเทือกหรือไม่ก็ตามผมจะมีหูขอตรงนี้ให้ทุกเครื่องไปเพราะฉะนั้นถ้าเป็นชุดของมันเนี่ยไปถึงก็ใช้ได้เลยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการทำนาครั้งนี้ของผม ผมจะใช้ขลุบย่ำฟาง ฟันหลอ รุ่นใหม่ปลายใบแหลมคมนะแล้วก็อุปกรณ์ทำนาชุดเหล็กรูปเทือกเท่านั้นน่ะเราจะเห็นว่าตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ ผมใช้อุปกรณ์อยู่เท่านี้นะครับอ่า ใช้รถไถคันเดิมใช้ ขลุบย่ำฟางฟันหลอ ชุดเดิมแล้วเขาเพิ่มอุปกรณ์ทำนาชุดเหล็กรูปเทือกขึ้นมาตอนรูปเทือกเท่านั้นเองครับผม เอ่อเป็นอันว่าเอ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแปลงสามไร่นะในการย่ำนาเอ่อด้วยขลุบย่ำฟางเอ่อฟันหลอนะรุ่นใหม่ปลายใบแหลมคมนะครับ รวมกับอุปกรณ์ทำนาชุดเหล็กรูปเทือกชุดนี้นะยาวสี่เมตรแป๊บเล็กยาวสี่เมตรก็เรียบร้อยนะ ในการทำนาของผมก็มีอยู่เท่านี้นะก็มี รถเก่าๆอยู่คันหนึ่งคือ รถแชมป์นะซึ่งซื้อมายี่สิบปีแล้วยี่สิบ ยี่สิบกว่าแล้วนะ ก็ ก็ท่านผู้ชมเคยทราบนะผมใช้เงินปันผลสหกรณ์นะสมัยนั้นผมรับราชการครูนะมีเงินปันผลสหกรณ์ซื้อรถได้คันหนึ่งหนึ่งปีนะ เอ่อกับไอ้ขลุบย่ำฟางฟันหลอ รุ่นใหม่ ปลายใบแหลมคมนะชุดนี้กับอุปกรณ์ทำนาชุดเหล็กชุดเชือกท่านผู้ชมไม่เชื่อไหมครับว่าผมทำนาผมใช้อุปกรณ์แค่นี้นะกับรถเก่าๆคันนะนี่คือสิ่งหนึ่งที่เป้าหมายของผมก็คือผมทำนาเนี่ยเพื่อส่งลูกเรียนนะจบนะผมขอทำนาอีกเจ็ดปีนะลูกผมจะจบนะเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะปีไหนก็ช่างผมก็จะใช้ ชุดเนี้ยนะทำอยู่ตลอดนะจะเห็นว่าผมไม่ต้องใช้อุปกรณ์ตัวอื่นมาร่วมด้วยมาร่วมเลยนะเพราะฉะนั้นในกรณีพอย่ำ ย่ำครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองและส่วนครั้งที่สามนี่คือการย่ำนานะก็คือย่ำนาเสร็จแล้ว ต่อไปเนี่ยในเรื่องของการชักชักร่องและหว่านข้าวเนี่ยผมจ้างเขานะแต่ส่วนที่ผมทำเองทั้งหมดมีอยู่แค่นี้หลังจากนี้แล้วผมจะจ้างเขาจ้างเขาชักร่องแล้วก็หว่านนะ ต่อไปนี้ก็ เราเราก็คอยดูแลข้าวของเราอย่างเดียวนะชักร่องก็หว่านเนี่ยผมไม่ได้ทำเองนะครับผมเพราะฉะนั้น เราไม่จำเป็นต้องใช้รถใหม่นะถ้าเราเอาเงินไปใช้ ลงกับเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆหมดเนี่ยผมเชื่อผมผมเชื่อได้เลยว่าท่านไม่มีเงินเหลือให้ลูกเรียนหรอกครับนะเพราะเอาเงินไปทุ่มแต่เครื่องไม้เครื่องมือเพราะฉะนั้นรถเก่าๆนี้ก็สามารถที่จะ มีเงินเหลือนะมีรถเก่าๆเนี่ยพอลากไหวนี่ใช้ได้นะไม่จำเป็นต้องรถแรงขนาดไหนไม่ต้องใหม่กริกนะรถเก่าๆแต่สามารถลากไหวนี่ใช้ได้หมดนะครับนะใช้ได้หมดเพราะฉะนั้น อุปกรณ์ของผมเนี่ยทำมาสำหรับในเรื่องของลดต้นทุนในการทำนาด้วยซ้ำไปนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปลงทุนแต่เครื่องมือไม่เหลือไม่เหลือเงินเก็บส่งลูกเรียนแน่นอนครับผมครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ผมขอจบไปแค่นี้แล้วกันนะในเรื่องของการย่ำนาโดยใช้ขลุบย่ำฟางฟันหลอรุ่นใหม่ปลายใบแหลมคมนะ เป็นการย่ำครั้งที่สามจบเรียบร้อยนะครับจบเรียบร้อยนะ สำหรับสำหรับ ครั้งต่อไปเดี๋ยวผมก็จะลงในแปลงห้าไร่แล้วก็ทำต่อๆไปนะส่วนที่ผมจะถ่ายทำให้ ให้ท่านผู้ชมได้ชมในการทำงาน ในการย่ำของขลุบย่ำฟางฟันหลอรุ่นใหม่ปลายใบแหลมคม ก็ก็ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับผม